ทำยังไงดี ค่าน้ำมันเดือนนี้สูงมาก ไหนจะค่าเบรกค่าคลัตช์อีก เพิ่งเปลี่ยนไปเนี่ย ทำยังไงดี
ไม่ต้องเป็นกังวลปัญหาเหล่านี้รถบรรทุกที่มี teletec ช่วยได้
พบกับพลังใหม่ แห่งวงการขนส่ง teletec ใหม่ เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น
ยังไงนะยังไง
teletec จี พี เอส อัจฉริยะ มีเสียงแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์ขับขี่ตาม teletec ช่วยปรับพฤติกรรมของพี่ๆคนขับ
มีเสียงพูดเตือนแนะนำผู้ขับขี่
ขับเร็วเกินไปนะคะ รอบเครื่องยนต์สูงเกินไปนะคะ
แล้วถ้าพี่ๆคนขับไม่เข้าใจและไม่ปรับปรุงพฤติกรรมล่ะ
ไม่ต้องเป็นกังวล อีซูซุลำปางเราช่วยได้ เรามีเจ้าหน้าที่ sales engineer สามารถช่วยจัดอบรมพนักงานขับรถบรรทุก เกี่ยวกับการใช้และการบำรุงรักษารถบรรทุก เพื่อลดต้นทุนงานซ่อมบำรุงรักษารถบรรทุก และพฤติกรรมการขับขี่ของพนักงานขับรถที่ไม่เหมาะสม
Isuzu Life Cycle Solutions ตั้งแต่ขั้นตอนซื้อรถเพื่อให้ได้รถบรรทุกที่คุ้มค่า ตอบโจทย์การใช้งาน เป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจลูกค้าในการให้คำแนะนำ พร้อมหลักสูตรอบรมต่างๆ Isuzu Life Cycle Solutions ลดต้นทุน เพิ่มกำไรตลอดการใช้งาน
อ๋อ ใช่รถบรรทุกอีซูซุมันดีแบบนี้นี่เอง